ไพ่ยมทูตบทที่สิบสามผู้ทวงบุตรสามีเสียงหัวเราะนั้นสมควรว่าเสียงร่ำไห้ยิ่งดังยิ่งใกล้ทันใดเสียงร่ำไห้ผสานกับเสียงหัวเราะพันหยุดลงแต่ที่ดังตามติดเป็นเสียงคำรามกราดเกรี้ยวดุร้าย คืนสามีเรามาคืนสามีเรามาแต่ใส่ปากสิวกายอีกเฮือกหนึ่งขนลุกเกลียวทางร่าง พวกเจ้าเหล่าอสูรร้ายคืนสามีเรามาคืนบุตรชายเรามาฮ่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 าโฮโฮอ่าในที่สุดเจ้ากลับมาแล้วอ่าท่านคือสามีเราแต่ใส่ปากหวาดหวั่นจนขวัญหนีดีฝ่อแท้สลบสลายทันใดสติที่ถูกเรียกเป็นห่วงตักหูได้มาปรากฏที่เบื้องหน้าแต่ใส่ปากแล้วแต่ใส่ปากพอเห็นชัดต้องตระหนกจนสะดุ้งเฮือกใหญ่พร้อมกระร้องสุดเสียงพูดผีใช่แล้วเป็นพูดผีจริงๆผมซึ่งยาวสยายกระจายกระจายทั้งหน้าตาหลังไหล่เสื้อผ้าที่เก่ากร่ำกล้าขาดวิ่นจนกระรุ่งกระริ่งใบหน้าที่อัปลักษณ์ที่ทุเรศกว่าพูดผีปีศาจขู่ขวัญผู้คนจนหวาดหวั่นอย่างรุนแรงแต่ใส่ปักตระหนกจนถลาถอยสี่ห้าเก้าสายตาที่เยียบเย็นชาขายปีศาจร้ายของห่วงตั้งหูเขาเม่นมองแต่ใส่ปากแน่วนิ่งผ่านร้องเสียงแหลม ลูกเราเจ้าไปลูกเรา นางพันโถมก็หาแต้ใส่ปากอย่างคุมขังแต่ใส่ปากแผดสุดเสียง ไม่ไม่ข้าพเจ้าไม่ใช่บุตรท่านเสียงดังสะบัดมือฟาดเข้าปะทะร่างนางธนีจนโคมใหญ่แต่ห่วงตักหูหาได้เป็นอันตรายสักน้อยนิดไม่ยังคงโถมเข้ามาดังเดิมแต่ใส่ปากตะลึงนานไปแล้วมือที่ขายกรงเล็บปีศาจของห่วงตักหูพันโอบแต้ใส่ปากไว้แนบแน่นแต่ใส่ปากร้องสุดเสียง ข้าพเจ้าไม่ใช่ปล่อยข้าพเจ้าแต่ใส่ปากคิดจะดิ้นรนแต่พยายามสุดเรี่ยวแรงปานใดยังคงไม่อาจหลุดออกไปได้ห่วงตักหูร้องเสียงแหลมเล็ก เจ้าไม่ใช่ลูกเราใช่แล้วเจ้าเป็นสามีเราสามีที่รักของเราแต่ใส่ปากถูกนางรัดจนแทบหายใจไม่ออกตะเบงสุดเสียงไม่ข้าพเจ้าไม่ใช่ท่านดูก่อนสตรีบ้าคลั่งพันผักแต้ใส่ปากออกไปเบิ่งตาที่ขายปีศาจจับมองเป็นคู่หนึ่งจึงกรีดร้อง ถูกแล้วเจ้าไม่ใช่ เจ้าไม่ใช่บุตรเราและไม่ใช่สามีเราเจ้าคืออสูรร้ายเราฆ่าเจ้า มือขวาพันตะปบเข้าใส่ลำคอแต้ใส่ปักอย่างหนักหน่วงแต่ใส่ปักลมหายใจขาดห้วงทันทีใบหน้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นซีดขาวแดงฉานพริบตาที่ใกล้จะขาดใจแต่ใส่ปักพลังรังทั้งมวลฟาดออกใส่โซกห่วงตักหูสุดแรงอานุภาพของพลังฝ่ามือที่ลงกำลังช่วยชีวิตครานั้น ไหนเลยจะดูแคลนได้จึงมีเสียงระเบิดดังสนั่นเมื่อพลังฝ่ามือฟาดใส่โศกห่วงตักหูถนัดถนีแต่ห่วงตักหูเพียงงงงวูบเดียวก็แผดร้องสุดเสียง เจ้ากล้าตบตีเราเราฆ่าเจ้าเสียงแผดร้องที่เครียดแค้นนี้ผู้ได้ยินต้องขนลุกด้วยความหวาดหวั่นขวัญเสียและเห็นนางหิ้วร่างแต้ใส่ปากขึ้นแล้วเวียงออกไปดุจดังเป็นเศษสวะเสียงฉาดดังสนั่นแต่ใส่ปากถูกเวียงนอนแผ่กับผืนสลบสลายปฏิบัติตนก่อนสิ้นสติแต่ใส่ปากอย่าดินเสียงกรากเกลี้ยวโหยหวนของสตรีบ้าคลั่งดังแว่วไกลออกไปทุกขณะพร้อมกับสติก็ได้โบยบินจากร่างไปด้วย มิทราบเนิ่นนานปานใดแต่ใส่ปักจึงได้สติคืนมาทีละน้อยลืมตากวาดมองและเห็นรอบข้างเวิ้งว้างวังเวงจึงพิมตาลงอีกครา ใบหน้าที่ยิ่งกว่าปีศาจของห่วงตักหูปรากฏขึ้นในห้วงสมองอีกครั้งเสียงร่ำไห้และหัวร่อที่เสียดหูระคายใจไขดังยังดังแว่วอยู่ไม่เลือนหายแต่ใส่ปักสิวกายด้วยความหนาวเหน็บอีกคราทันใดมีเสียงสดใสไพเราะดังแว่วกระทบโสต รู้สึกทุเลาขึ้นบ้างหรือไม่เสียงนี้ สร้างความตระหนกแก่แต้ใส่ปักเป็นยิ่งนักลองขยับตัวดูจึงได้รู้สึกถือกับนอนอยู่ในอ้อมอกสตรีนางหนึ่งความตระหนกของแต้ใส่ปักครานี้ใหญ่หลวงยิ่งรีบยันกายหมายกระโดดขึ้น แต่ทว่ามือขาวผ่องข้างหนึ่งได้กดให้นอนลงอีกคราพางกล่าวท่านยังไม่ทุเลาจากบาดเจ็บสาหัสไหนเลยเคลื่อนไหวได้แต่ใส่ปากงุนงงอีกคราแงนหน้ามองดูสตรีนางนั้นแวบหนึ่งแต่พอเห็นต้องตระหนกจนสะดุ้งเฮือกใหญ่สตรีนางนี้ถึงกับเป็นตู้เตี้ยหมอหนึ่งมุมปากนางมีรอยยิ้มเปี่ยมเสน่ห์ชวนลุ่มหลงแต่ใส่ปักนึกไม่ออกนางไฉนมาช่วยชีวิตตนทันใดจึงเข้าใจได้ที่นางช่วยตนเพียงเพื่อต้องการให้ตนไปตามกำหนดนัดของเจ้านายนางยามนั้นแต่ใส่ปากพิมพ์ตาเดินลมปานรักษาอาการบอบช้ำ กระทั่งทุเลาเป็นปกติจึงทรงกายนั่งอีกคราเมื่อเลิบมองนางพบเห็นใบหน้าที่สวยสะคานมีรอยยิ้มที่รันทดหดหู่เล็กน้อยแต่ใส่ปากจึงถาม ท่านไฉนช่วยข้าพเจ้าไว้ มิทราบ มิทราบหรือท่านไม่ใช่เห็นแก่ข้าพเจ้าที่ยังมีนัดกับเจ้านายท่าน ดังนั้นท่านจึงจำเป็นต้องช่วยข้าพเจ้าไว้ นอกจากเหตุผลนี้ข้าพเจ้าไม่อาจช่วยเหลือท่านได้หรือไร ใช่ นางเหลือบมองดูแวบหนึ่งประกายตามีแววขุ่นเคืองเล็กน้อยแต่ใส่ปักต้องตระหนกอย่างยิ่งนางหัวเราะเบาๆกล่าวด้วยความรันทด แต่ใส่ปักข้าพเจ้าถามท่านข้าพเจ้าขายสตรีหรือไม่ ขายอย่างนั้นข้าพเจ้าก็สมควรมีน้ำใจความรู้สึกท่านว่าใช่หรือไม่แต่ใส่ปักต้องเมอมองนางด้วยความตระหนกและเห็นดวงตานางมีหยาดน้ำหลั่งไหลออกมาเป็นทางสีหน้าสั่นความรู้สึกของผู้คนได้ใยดวงนักแต่ใส่ปักมิใช่เป็นคนกระด้างไร้น้ำใจมิว่าสีหน้าตู้เตี้ยหมอหนึ่งจะมารยาหรือไม่ยังต้องหวั่นไหวไปด้วยแต่ใส่ปักจับตามองดูนางคิดจะปลอบกระไรแต่ไม่อาจส่งเสียงได้ และร่างของนางเองก็หาอย่างเชื่องช้า ริมฝีปากที่สั่นระริกคล้ายดังถูกเพลิงราคะเผาผลาญจนเหือดกระหายกำลังท้าทายบุรุษอยู่ในที่สุดแต่ใส่ปักโอบนางไว้ระดมจูบนางดังคลุมคลั่งสภาพอย่างนี้คล้ายไม่ควรเกิดขึ้นแต่ทว่าเรื่องไม่อาจเป็นไปได้ก็เกิดขึ้นมาแล้วจริงๆแต่ใส่ปักระดมจูบนางได้ทุ่มเทน้ำใจที่อัดไว้ได้สามปีนี้มอบแก่สตรีคนที่สองนางโอบกอดแต้ใส่ปักบ้างรัดไว้จนแนบแน่นคล้ายดังกลัวว่าแต่ใส่ปักจะพันพระจากนางไปก็ปานทันใดแต่ใส่ปักผลักนางออกสะบัดมือขวาตบชาใส่หน้านางฝ่ามือนี้ตบจนตู้เตี้ยหมอหนึ่งตะลึงลานทันทีนางจับตามองด้วยความตื่นตระหนกแต่ใส่ปักตวาดขึ้นนางอสูรร้าย จะไหนมายั่วยวนข้าพเจ้า ไม่ ข้าพเจ้าไม่ใช่ยั่วยวนท่านข้าพเจ้ารักท่านรักข้าพเจ้าผู้ใดแยแสความรักของท่านวาจาแต้ใส่ปักขายเข็มแหลมทิ่มแทงหัวใจนางจะไม่อาจอดกั้นได้ต้องปิดหน้าล่ำให้เสียงดังๆแต่ใส่ปักออกจะมหิตเกินไปบ้างจริงๆแต่ใส่ปักมีความเห็นระหว่างทั้งสองไม่อาจเกิดความรักได้เนื่องเพราะนางเป็นฝ่ายศัตรู แน่นอนแต่ใส่ปักมีความเห็นที่นางมีทีท่าเยี่ยงนี้ต่อตนเพราะนางมีความมุ่งหมายใดอยู่แต่ทว่าบุคคลน่าสะพรึงกลัวอันดับสามของบุริมตู้เสียนี้รักแต่ใส่ปักด้วยใจจริงหรือไม่หรือมีอกุศลจิตอื่นๆแฝงอยู่นี่มีแต่นางทราบคนเดียวเท่านั้นทันใดนางระงับเสียงร่ำไห้ไว้ความรู้สึกคับแค้นรันทดปรากฏอยู่แต่ในประกายตานางเท่านั้นนางผุดลุกขึ้นลำพึงเบาๆ ใช่แล้วเรื่องนี้ไม่มาควรเกิดขึ้น พร้อมกับเสียงรำพึงนางหันกายเดินออกไปก่อนแต่ไซปักเห็นตู้เตี้ยหมอหนึ่งพันผ่าไป อดรู้สึกเวทนาเล็กน้อยมิได้เนื่องเพราะนางไม่มีความอาฆาตแค้นกับตนตนไหนเลยมีทีท่าอย่างนี้ต่อนางได้จึงถอนใจเบาแล้วกล่าว ท่านจะไปแล้ว นางหยุดเท้าพางถาม หรือท่านยังมีที่ใดต้องการใช้ข้าพเจ้า มิได้ อย่างนั้นท่านยังมีเรื่องอันใด แต่ไซปักคิดจะขอโทษนางแต่เนื่องจากเป็นคนทนงอย่างยิ่ง วาจาถึงริมฝีปากแล้วยังคงก้ำกลืนกลับไปเปลี่ยนเรื่องถามห่วงตักหูผู้นั้นเป็นใคร ข้าพเจ้าไม่รู้จัก ผู้ใดทำร้ายสามีนางตายไป ก็ไม่มีผู้ใดทราบได้ นางเคยฆ่าคนใช่แล้วมิว่าผู้ใดพบนางไม่มีผู้ใดสามารถหนีรอดจากเงื้อมือนางได้ในครั้งมากที่สุดคือฆ่าถึงยี่สิบกว่าคน นางไม่กลัวพลังฝ่ามือ ใช่แล้ววิชาฝีมือของนางถูกยกเป็นอันดับยอดของแผ่นดินยุคนี้มีคนไม่น้อยที่ประมือกับนางแต่ต่างต้องตายกับฝีมือนางหมดสิ้น นอกจากท่านคนเดียวที่รอดเพราะโชคช่วย ท่านยังต้องการทราบอะไรแต่ไซปักคุณคิดแล้วฝืนยิ้มใส่หน้าปฏิเสธ ริมฝีปากตู้เตี้ยหมอหนึ่งพอเยอขึ้นคล้ายดังจะกล่าวไกล แต่แล้วสันติสะหันกายเดินออกไปอีกแต่ไซปักเมื่อมองดูเงาร่างนางจนลับตาจึงได้ระบายลมจากปากยาวๆในความรู้สึกนึกคิดตอนนี้มีทั้งรันทดทั้งหดหู่หากแมนตู้เตี้ยหมอหนึ่งกลายเป็นเซี่ยวเกียงนั่นจะประเสริฐปานใด เซี่ยวเกียงนางอยู่ที่ใดตายแล้วได้สามีแล้วแต่ไซปักบอกกับตัวเองเซี่ยวเกียงต้องไม่ตายต้องไม่ว่ากับผู้อื่นนางมีความรักตนซึ้งสลักใจเป็นความรักที่มั่นคงยิ่งกว่าหินผานึกถึงตอนนี้แต่ไซปักหัวเราะเบาๆด้วยความอิ่มเอิบพุ่งโตไปยังบุริมตู้เสียทันที ภายในบุริมตู้เสียทุกประการยังเป็นเช่นเดิมการพนันยังคงดำเนินอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ไซปักแหวกม่านเดินเข้าไปสายตาจำนวนมากหลายกวาดมองมาเมื่อเห็นต้องร้องจนสับสน หมอกุ้ยตู้ถูมาแล้วหมอกุ้ยตู้ถูมาด้วยเรื่องอันใด บรรดานักพนันอุทานถามกันด้วยความตื่นเต้นสงสัยชั่วเวลาสั้นๆเพียงสองวันนาหมอกุ้ยตู้ถูของแต้ไซปักเกิดก้องไปทั้งวงพลเรงจนทุกผู้คนหวั่นไหวสนใจ ในเสียงวิพากษ์วิจารณ์แต่ไซปักเดินเข้าไปในบ่อนการพนันมุ่งตรงยังด้านหลังตอนนั้นดาวนี้อาพรเขียวนางหนึ่งเดินเข้ามาถาม ท่านที่นับถือเจ้านายมีคำสั่งให้ท่านรอสักครู่ เจ้านายท่านเล่า ยังไม่มาตอนนี้เป็นเวลาใด เพิ่งผ่านยามสองประเสริฐมากเราจะรอมันสักครู่ดาวนี้อาพรเขียวผ่าออกไปแต่ใส่ปักจึงกวาดตามองบริเวณห้องใหญ่แวบหนึ่งพันมีเสียงเว่วมากระทบโสต แล้ววางไว้การต่อสู้ครานี้มีความสำคัญใหญ่หลวงยิ่งแต่ใส่ปักตนกเล็กน้อย รีบจับตามองไปที่ต้นเสียงและเห็นบนโต๊ะสี่เหลี่ยมมีชายชราสี่คนกำลังเล่นไพ่นกกระจอกอยู่ผู้ส่งเสียงเป็นชายชราคิ้วขาวโพงแต่ใส่ปากฉุกใจได้คิด จึงเดินไปที่โต๊ะนั้นชายชราคิ้วขาวโพงผู้นั้นเหลือบมองแต้ใส่ปากเพียงแวบเดียวก็เบือนสายตากลับไปที่ไพ่อีกแต่ใส่ปากมองปราดเดียวก็ดูออกชายชราคิ้วขาวโพงนี้มีบุคลิกสง่าเปี่ยมราศีแสดงว่าเป็นยอดฝีมือที่ปลีกตัวออกสำรวม ดังนั้นจึงแย้มยิ้มถาม ขอถามผู้โส วาจาเมื่อครู่เป็นกล่าวกับผู้เยาว์หรือไร ชายชราคิ้วขาวโพงช้อนตามองแต้ใส่ปากแวบหนึ่งแล้วกล่าวด้วยความงงสงสัย ท่านเป็นใครแต่ใส่ปากงุนงงวูบหรือวาจาเมื่อครู่หาได้กล่าวกับตนไม่จึงฝืนยิ้มต่อไป อย่างนั้นผู้เยาว์ก็รบกวนแล้ว จบคำหันกายเดินออกไปทันใดได้ยินเสียงชายชราส่งเสียงคล้ายรำพึงกับตัวเอง สี่หมื่นแปดดูท่าไม่มีหวังแล้ว แต่ใส่ปากใจสั่นสะท้านวาจานั้นของฝ่ายตรงข้ามเป็นการบ่งชี้เรื่องบุริมตู้เสียค้างทองคำตน สี่หมื่นแปดพัน ตำลึงแต่ตนไม่มีทางทวงกลับมาได้ชัดๆแต่ใส่ปากจึงเหลือบมองไปที่ชายชราคิ้วขาวโพงอีกครั้งเห็นจั่วไพ่แล้วตีฉาดไปบนโต๊ะกระชากเสียงด้วยความขุ่นเคือง อ้างตรง แดงไปสลักโลหิตไม่มงคลไม่มงคลแต่ใส่ปากสิวกายเฮือกหนึ่งเมื่อมองดูชายชราจนตะลึงดานหรือการต่อสู้ของตนครานี้จะมีความสำคัญใหญ่หลวงยิ่งทองคำ สี่หมื่นแปดพัน ตำลึงไม่อาจทวงกลับมาได้และยังอาจต้องทอดชีวิต